ปีน่ะ แล้วทีนี้แกน่ะมาเล่นไลน์นี่
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสักหน่อยจะได้จัดของให้ เอฟ ซี แล้วนะคะ วันนี้พอดีมีช่างนะคะ
เนี่ย เนี่ย
พอดีมีช่างนะคะ มีช่างนะคะ เอาของมา
เก็บเป็น
ให้ช่วยขายนะคะ
เดี๋ยวค่ะ
ก็เลยตั้งกล้องให้ดูเลยนะคะ ตั้งกล้องให้ดู เอาคลิปให้ดูเลยนะคะ ว่า อ่า ตอนนี้นะคะก็จะมี หลายๆคนนะคะที่ต้องการ อ่าอยากที่ รีวิวผ้าและอยากให้ซื้อผ้านะคะ วันนี้คุณแม่ก็ ตั้งใจจะจัดของแล้วล่ะ แต่ขอสักคลิปเนาะขอสักคลิป คุณแม่มี นี่กระเป๋าหางหงส์นะคะ กระเป๋าหางหงส์ มาใหม่ยังไม่ได้เบอร์หรอกค่ะเต็มบ้านเลย กระเป๋าหางหงส์ใบเล็กนะคะ กระเป๋าหางหงส์ใบเล็ก สวยมากเลยนะคะ กระเป๋าหางหงส์ใบเล็กนะคะ เป็นกระเป๋าหางหงส์ใบเล็กนะคะ ที่เย็บเพิ่งเอามาเอามา เอามาให้ใหม่นะคะ อันนี้ลายที่หนึ่งนะคะ กระเป๋าหางหงส์ใบเล็กสวยมาก ทำจากผ้าดักแด้นะคะ ผ้าดักแด้นะคะ ดักแด้ลายหลองนะคะ สวยมาก อันนี้ลายที่หนึ่งนะคะ ดูหน้าตาคนเย็บโผล่ขึ้นมาเลยค่ะ ไม่ต้องไปกลัวกล้อง ปิดแมสไว้ไม่รู้หน้า เป็นอาจารย์นะคะ เป็นอาจารย์ปิดหน้าไว้ แต่เขาจะเห็น อาจารย์แอบ มันวันนี้ไม่ไม่ได้มีราชการใช่ไหม
ค่ะยังค่ะ
ก็เลยก็เลยมาทำเขาเรียกว่าเป็นคนขยันมุ่งมั่นมากนะคะ
ค่ะ
อยู่ที่อำเภอวานอนนะคะ วันธรรมดาเป็นเป็นครูนะคะ วันวันหยุดนะคะ ก็เย็บกระเป๋าหรือทำอะไรมาขายนะคะลอยดูหน้าร้านให้แม่หน่อย ตัวนี้คือลายที่หนึ่งนะคะ กระเป๋าหางหงส์นะคะ ท่านใดสนใจแคปมาแคปได้นะคะ ใบเจ็ดร้อยเท่านั้นเองนะคะเจ็ดร้อยคือราคาโปรโมชั่นแล้วนะคะ ปกติเราจะขายหน้าร้านเราหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ แต่วันนี้คุณแม่ขายแค่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะนี่ลายที่หนึ่งนะคะ สีชมพูนะคะ ต่อมาเป็นลายที่สองนะคะ กระเป๋าหางหงส์ใบน้อยนะคะ น่ารักมากพอดีถือพอดีพายนะคะ ใบไม่ใหญ่ ตัวนี้สีม่วงนะคะ เดี๋ยวนะลูกสักครู่แป๊บเดียว อ่า สีม่วงสวยมากนะแม่ขออนุญาตเอาออกจากถุงนะ มันอยู่ในถุงมันมองไม่ค่อยชัด กระเป๋าหางหงส์นะคะ ใบเล็ก ไม่ได้มีของที่มันสีละใบ
ต้องส่งไปก่อนได้
เนี่ยค่ะ สวยมากเลยนะคะ แล้วมีสายสะพายยาวด้วยค่ะ ด้านในก็พรีเมียมอย่างดีนะคะ มีช่องใส่เงินและเป็นกำมะหยี่ด้วยนะคะ ข้างใน ดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ลายที่สองนะคะ สีม่วงทีโทนนะคะ ม่วงทีโทนสนใจแคปมาเลยนะคะ ม่วงทีโทนลายที่สองนะคะ เจ็ดร้อยบาทค่าขนส่ง ห้าสิบบาทเท่านั้นเอง จริงๆค่าขนส่งไม่ได้หรอกค่ะเราต้องซื้อกล่องแพ็ค ถ้าเราไม่ใส่กล่องปุ๊บกระเป๋ามันจะยับยุยี่บูบี้ไม่สวยนะคะ อันนี้ลายที่สองนะคะ ลายที่สองเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ ร้านแม่สวยงานคุณภาพพรีเมียมนะคะพรีเมียม ช่างเราเย็บขึ้นห้างนะคะ เย็บให้ ขึ้นห้างที่กรุงเทพนะคะ แต่ช่วงนี้โควิดนะคะ ก็ออกมาเย็บกระเป๋าให้กับ เอฟ ซี เราได้ใช้กระเป๋าสวยๆคุณภาพดีนะคะตัวนี้คือลายที่สองนะคะ ลายที่สองเอาแต่เล็กก่อนเนาะ เอาแค่เล็กก่อนแล้วไปที่อื่นต่อ อ่า ดูดีๆนะคะ สวยมากนะคะ ตัวนี้ก็ทำจากดักแด้นะคะฝ้ายเขียนมือนะคะ สวยมากเลยนะคะ ตัวนี้ลายที่สามนะคะ เราเพิ่งทำมาใหม่นะคะ ลายที่สามนะคะ ลายที่สามเท่านั้นเองนะคะ แคปได้นะคะ แคปมาเลยแล้วก็แกล้งแม่สวยแม่สวยคะอยากได้กระเป๋าหางหงใบเล็ก ลายที่สามนะคะศูนย์แปดหนึ่งสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดนะคะ คุณแม่สวยก็จะรับดูแลท่านอย่างดีเลยนะคะ นี่ลายที่สามนะคะเจ็ดร้อยบาท ค่าส่งอีกห้าสิบบาทนะคะ ต่อมา เป็นลายที่สี่ค่ะ ลายที่สี่สวยมากนะคะสำหรับน้องที่ตัดชุดกิรดาลายนี้ให้นะคะ ถือกระเป๋าหางหงไปใส่กันสวยมาก ตัวนี้นะคะมันจะเป็นผ้า ผ้าเซตเนี้ยที่คุณแม่เอามาโปรขายเซตละพันสามใช่ไหมคะคุณแม่ก็แบ่งไปเย็บกระเป๋าหางหงนะคะ นี่คือลายที่ห้าใช่ไหม หนึ่งสอง สามเออลายนี้ลายที่สี่ค่ะ ลายนี้ลายที่สี่นะคะ เป็น ผ้าครามลายยำนะคะ สวยมากนะคะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ แคปหน้าจอได้แล้วโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะศูนย์แปดหนึ่งสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดคุณแม่มีช่อง YouTube ส่วนตัวนะคะ ช่องไทยนิยมครามสวยจะไลฟ์สดวันอังคารนะคะ วันอังคารก็จะไลฟ์แปรรูปพรุ่งนี้นะคะ ไลฟ์เที่ยงนะ ยาวเลยนะคะ ยาวจนถึง สี่ทุ่มเลยนะคะ ยาวเลยนะคะ ไล่ประมาณเที่ยงยาวจนถึงกลางคืนเลยนะคะ นะคะ นี่ลายที่สี่นะคะ ไทยนิยมครามสวยแม่สวยนะคะศูนย์แปดหนึ่งสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดค่ะ ลายที่ห้าค่ะ ลายที่ห้า สีส้มนะคะ ลายขออย่างดีเลย ลายที่ห้านะคะ เช่นกันค่ะ เช่นกันคุณนิ่มขอใบใหญ่หน่อย นะคะ คุณนิ่ม มีใบใหญ่ด้วยนะคุณนิ่มพี่ขอใบใหญ่ลายละสีนะ ค่ะ อันนี้คือลายที่ห้านะคะ ลายที่ห้านะคะ ราคาเดียวกันนะคะเจ็ดร้อยบาทนะคะ บวกค่าขนส่งห้าสิบบาท ต่อครั้งนะคะ ไม่ใช่ท่านซื้อสองใบก็เสียค่าขนส่งแค่ห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาสีนี้สวยมาก สีนี้สวยมากนะคะ สีทองนะคะ สีทองนะคะ ดักแด้นะคะ อย่างดีเลยนะคะ เจ็ดร้อยบาทนะคะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ ต่อมานะคะ นี่ลายนี้สวยมาก ผ้าดักแด้นะคะ อย่างดีนะคะ สีสวยสดใสบานเย็นนะคะ ครามบานเย็นนะคะ ลายสุดท้ายของใบเล็กนะคะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจสวยแน่นอนมีสายสะพายด้วยนะคะ มีสายสะพายด้วยเราเพิ่งเย็บมาใหม่นะคะ ไม่ใช่ของตกค้างร้าน ของมีเท่าที่โชว์ลูก ถ้าเบอร์ L ก็จะเป็นลายใหม่ เอ็กซ์ แอล ก็ใส่ได้ตอนนี้เราไม่ทำของเข้ามาอีกเลยลูก ช่วงนี้โควิดไม่มีคนเข้าร้าน ขายเท่าที่มี นะคะ ลายนี้สวยมากนะคะ แคปได้เลยนะคะเจ็ดร้อยค่ะเจ็ดร้อยนะคะเจ็ดร้อยเท่านั้นเองนะคะใบเล็กหมดแล้วนะคะ มีสีเท่านี้เศษสีเท่านี้นะคะ
สีเทาส่งหรือยัง
เราเพิ่งเย็บมา
สีเทา
อ๋อสีเทาอีก อ๋อมีสีเทาไป
และสายสะพายมีค่า เป็นผ้า
ค่ะ เรามีสายสะพายเป็นผ้าด้วยนะคะ อันนี้คนเย็บยืนอยู่นี่นะคะ มาจากอำเภอวานอนนะคะ เป็นอาจารย์ที่ขยันมุ่งมั่นนะคะ ลูกสะใภ้เราก็เป็นคุณครูนะคะ แต่ก็ขยันไปคนละทางนะคะ ครูนิ่มเนี่ยขยันขยันนะคะ ดอยไปรับโทรศัพท์ดินะคะ ไปรับโทรศัพท์
เดี๋ยวสายมันจะไม่ถูกกัน
ใช่เอาเก็บไว้เลย
สายเดี๋ยว
สีเทาก็สวยนะคะ ใบเล็กนะคะ
แป๊บนะแป๊บเดียว
เอฟ ซี ท่านใดเห็นคลิปแล้ว
ฮัลโหลค่ะ
สนใจก็ทักคุณแม่มาเลยนะคะ ทักคุณแม่มาเลยนะคะ
ฮัลโหลค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์
ฮัลโหล
สี่ สาม สาม แปด นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แม่สวยสกลนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่สวยมาก กระเป๋าหางหงส์ใบใหญ่นะคะ ลูกจ๋าเลือกเลยนะลูก
ค่ะ
อ่า ใบใหญ่เนี่ยราคาพันห้านะคะ แต่ช่วงโปรโมชั่นคุณแม่ขายที่แปดร้อยนะคะ แปดร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ กระเป๋าหางหงส์ใบใหญ่นะคะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจแคปคุณแม่มาเลยนะคะ ใบนี้ใบใหญ่ลายที่หนึ่งนะคะ เป็นหมี่นะคะหมี่นะคะ ลายสเก็ตทำนะคะ เป็นหมี่อย่างดีเลยนะคะ ม่วงมะเหมี่ยวนะคะ สวยมากม่วงมะเหมี่ยวนะคะ ใบที่หนึ่งค่ะแปดร้อยนะคะ แปดร้อยบวกค่าขนส่งอีกห้าสิบบาทนะคะ งานพรีเมียมนะคะ ดูงานเย็บเราได้นะคะ งานพรีเมียมค่ะ คุณภาพ คุณภาพแบบล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ใบที่สองนะคะ ใบใหญ่ที่สอง ใบใหญ่ที่สองนะคะ ใบใหญ่ที่สองนะคะ เอาอะไรมาอีก สีเทาโอเคใบใหญ่นะคะ สีเทานะคะ ลายที่สองสวยมากนะคะ กระเป๋าหางหงส์นะคะ ค่ะ หางหงส์นะคะ หางหงส์ใบใหญ่นะคะ สวยมากเพิ่งเย็บมานะคะ หางหงส์ใบใหญ่ เอฟ ซี ท่านใดสนใจแคปได้นะคะ แปดร้อยบาทบวกค่าขนส่งอีกห้าสิบบาท
ลายมีเดียมมีแค่นี้ใช่ไหม
นี่นี่มาใหม่อยู่ หอบออกมา
เบอร์เบอร์ L กับ เอ็กซ์ แอล L
หอบออกมา เพิ่งทำมาใหม่นะคะ เพิ่งทำมาใหม่นะคะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจแคปได้นะคะ แคปได้คุณแม่จะไปเร็วเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นสี สียำนะคะ คลามฝ้ายเขียนมือยำ ยำหมายถึงมีหลายๆเส้นอย่างนี้ค่ะ คนไหนที่เอฟผ้าชิ้นนี้ไปนะคะ ซื้อกระเป๋าไปใส่คู่กันเลยนะคะ สวยมากค่ะ สวยจริงๆ แล้วมีร้านคุณแม่สวยร้านเดียวนะคะ ที่สามารถแปรรูปดีไซน์กระเป๋า แบบทันสมัย เอฟ ซี ได้หิ้วใส่กัน แล้วสำคัญที่สุดมันเป็นผ้าทอมือนะคะ เป็นผ้าทอมือที่ที่อื่นไม่เย็บมา เพราะว่ามันลงทุนเยอะ ค่าเย็บก็แพง ค่าผ้าก็แพง แต่คุณแม่ตั้งใจมุ่งมั่น อยากให้ผ้าคามของจังหวัดสกลนคร ได้เรื่องลือเรื่องรู้ทั่วถึงทุกๆหนแห่งนะคะ คุณแม่ก็เลยเอามาเย็บแปรรูปนะคะ พรุ่งนี้แม่จะไลฟ์สดสินค้าแปรรูปทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกางเกง ไม่ว่าจะเป็นกระโปรง ไม่ว่าจะเป็นเสื้อ อะไรที่แปรรูปแม่จะไลฟ์อย่างเดียว ไม่มีผ้าซิ่นนะคะพรุ่งนี้เตรียม เอฟ เลยนะคะ สินค้าราคาถูกแน่นอนนะคะ ใบนี้แคปเลยนะคะ แคปเลยนะคะ
เอาค่ะ
ใบสุดท้ายแล้วค่ะ เป็นครามเข้มนะคะ เป็นครามเข้มค่ะ เป็นครามเข้มนะคะทำจากฝ้ายเขียนมือสวยสวยนะคะ อันนี้เพิ่งเอามาส่งนะคะ เพิ่งเอามาส่งนะคะ แปดร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ แปดร้อยบาทนะคะ เพิ่งเย็บมานะคะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจแคปแคปได้นะคะ แคปมาหาคุณแม่เลยนะคะ คุณแม่คิดราคาโปรโมชั่นให้ จากพันห้าเหลืออยู่แปดร้อยเท่านั้นเอง ของเราเกรดพรีเมียมนะคะ รับรองการันตีได้ เกรดพรีเมียมนะคะ แล้วเราก็ดูแลหลังการขายให้ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัดชุดเป็นอะไรนะคะ นะคะ ก็คุณแม่ดูแลท่านได้นะคะ คลิปนี้นะคะฝากด้วยนะคะ หางหงส์พรีเมียมนะคะ หางหงส์พรีเมียมนะคะ ยังไงฝากด้วยนะคะ หางหงส์พรีเมียมนะคะ สวัสดีค่ะ รู้ได้อะไรบ้าง
พี่ตัวเท่าไหร่
ตัวละสองร้อย
ตัวละสองร้อย
เอาคิดตัวละร้อยแปดสิบ